เครื่องอ่ะมันร้อนนะ แต่มันทำออกมาเป็นของเย็นอ่ะ Amazing นะ คือไปยังไง และตอนนี้นะคะ
เราเราอยู่ที่ไหนคะเปิด
เราอยู่กันที่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงนั่นก็คือ อ่าปิดเข้าไม่ได้
ร้านตำเพลิน
โป๊ะตั้งแต่เปิดเลยนะคะ
<laughs>
นี่คือจุดหมายปลายทางที่แท้จริงเนาะ นี่ มีลิฟต์ไหมคะ คนแก่ทำไม
คนแก่เหมือนอะไรเนี่ยมึงเหมือน
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วค่ะอ๋อเหรอ
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้ล่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันล็อกตรงนี้ไง
แล้วทำไมมึงมา
ปิดแล้วนะเดินฝั่งนู้นนะ
ไปวนมา
ก็คิดอยู่ว่าไปกินกันต่อหรือเปล่า
ไปดูบ้านเก่ามา
บ้านเก่าพีเจ
บ้านเก่าเรากลายเป็นอะไรนะหมาล่ายกล้อ
จริงเหรอ
ไม่ข้างๆบ้าน
ข้าง
ถ่ายมาดูอยู่แต่มันไม่มีอะไรหรอกเนาะ
เหมือนมี
เราปีชา
ปีชาติดแอร์ มึงจะกินอะไรมึงสั่งเอานะ
เติมออกมาข้างหน้า
สั่งของใครอ่ะสั่งกูสินะ
ๆอะไร อ่ะจะกินอะไร
จะกินอะไรก็สั่งเอานะแล้วก็มาทำเอา
<laughs> อะไรนะ
เพราะว่าตอนนี้กูทำ
จะกิน
เออ
กูร้อน
หนูสั่งอะไรได้บ้างคะ
อยากอยากเป็นคนช่วยครับ สั่งสั่งได้หมดเลยค่ะ
รับอะไรดีคะ
จะทำให้
อ๋อขอมาแค่
อะไรนะคะ
อันนี้คือบิน
ขอคาราเมลมาเคียโต้ค่ะ non fat non wheat ค่ะ
อะไรนะ
non fat non wheat ค่ะ
นอนยิบนอนน้ำแข็งมาได้ไหมคะ
เออไม่มีแล้ว
ไม่ต้องแดกค่ะ
น้ำน้ำได้ไหมคะกูเห็นคนสั่งที่แบบ
non น้ำแข็ง
ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำแข็งเอาชาสั่งชาเขียวนะ
เป็นไงบ้างคะ
ไปยังไงอ่ะ
ได้มาเป็นผงชา
ก็ ร้อนค่ะตอนนี้นะคะ
ที่หน้าร้านเขาเป็นผงไม่ใช่เป็นใบ
ก็รู้สึกว่า
ได้อยู่
ชา
แต่ว่าสายอยู่ข้างล่าง
รู้สึกว่า ภูมิใจนะคะที่เพื่อนเรามีร้านของตัวเอง
อันนี้มันต้อง
แล้วอีพวกนี้ก็เล่น
กำลัง appreciate อยู่
หนูพนักงานใหม่เหรอจ๊ะ
กำลังแบบ
ก็คือเออหนึ่งหนึ่งร้านก็คือมีหลายเรื่องราวมากอีฝั่งนั้นก็สั่งอีนี้
มา
อ๋อคาราเมลมาเคียโต้เหรอคะ
อันนี้
ไม่เอางี้ เอางี้ เดี๋ยว ถ้ากดกูให้สัญญาณปุ๊บ เดี๋ยวเราจะแสดงจะแสดงละครกันโอเคไหม
กิน
นะ
แสดงบทอะไรบอกกูก่อน
กิน กิน
กูเชื่อใจพวกมึง
ทุกคนว่าเล่นต่อบทกันได้
บีดลูกบีด
บิชบิชบิช
เออ
กลุ่มเราสามารถต่อบทกันได้ถึงแม้จะคนละบทเราก็ไปจบที่ที่เดิมได้
อันนี้
อ่ะ
อันนี้คือทางเข้าเหรอ
พร้อม โฆษณาบ้าง
อุ๊ย
อุ้ยรู้หมดเลยว่าไม่ใช่ปี
โฆษณาอุ้ยรู้ รู้เหมือน
อุ้ยขอเป็นคนสแตมป์
อุ้ยสแตมป์อะไร
มีมีให้ทำบิงซูด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย อยากกินบิงซูเลยอ่ะ
빙수 하나 주세요.
เออ
어떤 빙 수예 요?
초 초 콜릿
เอาใหม่อ่ะ take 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 ใหม่เป็นบทสนทนาภาษาเกาหลีเพื่อเพื่อการศึกษาเออปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
มีมีกิ่งไหมมีกิ่งไหม
มันต้องใช้มันต้องใช้คำว่าอะไรนะเคาน์เตอร์อะ
มีกิ่งไหม
저기요.
네 안녕하세요. 어서 오세요. 어서 오세요. 뭐 드린가요?
빙수 하나 주세 요.
어 떤 빙수 필요 한 가요?
초 콜 릿 초콜릿 빙수 하고
จีไม่รับจีแบบ
녹차.
녹차요?
네.
하나만
하나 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 하나.
어, 네.
먹고 가세요.
아?
คุณป่องทำอะไรคะ
ชาเขียวเอ้ยไม่ใช่ชาไทย
อะไรชาเขียว
ชาเขียว
เอาอีกเอาอีกน้องน้องมันถ้วยแรกมันไม่เต็มเครื่องมันร้อนแล้วมันออกมาไม่เสียงมัน
เครื่องไหน
อีนี่สามีก็คือสองแสนห้าค่ะ
มามาสัมภาษณ์สัมภาษณ์
อะไรแล้วกูต้องเข้าไปเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ไหวแล้วตรงนี้เต็มแล้ว
ก็คือข้างในอย่างร้อน
ดูความเซียนนะคะ การที่ของจะออกมาเป็นของหวานเย็นๆได้เนี่ย มันร้อนนะ
ฮะ หมายถึงในครัวใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกค่ะ
เครื่องอ่ะมันร้อนนะ แต่มันทำออกมาเป็นของเย็นอ่ะ Amazing นะคุณผู้ชม
ร้อนค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่สวยอะค่ะ ตอนนี้เพราะมันถ้วยแรกของวันเพราะปกติมันจะต้องมีถ้วย test อะค่ะ
อ่า
ปกติก่อนจะทำหนึ่งถ้วยขายมันต้องมีถ้วย test
เราถ้วย test ใครทำ
ไม่เดี๋ยวก็น้องทำแต่หมายถึงว่ามันต้องปั่นออกมาก่อนถ้วยหนึ่งให้เครื่องมันเย็นไง
อ่
อ่า
แล้วอีเนี่ยพอเครื่องมันไม่เย็นแล้วกูทำขายเลยอะมันจะมันไม่สวยอะมันออกมาเป็นแผ่น
ไม่เป็นไรพวกกูกินนั่นแหละ
กินกินได้
อะไร เรา หรือดูเราเทส
ทุกคนมาดูดวงเร็ว
ไป
กูดูดวงกับไพ่อูโน่ได้นะ
ได้ดูได้
ไปค่ะไหนไม่ให้ช่วยอะไรไหม
กูแต่งที่ภูเก็ตไปทุกคนเลย
เปิ้ลไม่อยากเล่นไอ้นี่กับมันไอ้สี่นาที ดูดวงไหมคะ
พอแล้วเขาดูดวงให้
มา
limit แค่สามใบเอาอีนี่
เขาบอกว่าเปิ้ล ไม่อยากเล่นด้วย
อีนี่จะได้ผัวตอนไหน
แต่เหมือนประธาน เฮ้ย ต้องสับใหม่ต้องสับใหม่
กูอยากรู้มึงจะได้ผัวตอนไหน
ไอ้นั่นอะ infinity
<laughs>
ไม่ใช่จ้ะแต่อีกสี่ใบ เอล เตรียมเตรียม
ตอนนี้ก็คือคลิปก็คือเหลืองเหลืองทั้งแถบแล้วนะพอลิขสิทธิ์เพลง
ชาย
มาทุกคนมาดูดวงค่ะ
ใช่หรอ
อ๋อ เจนนี่เหรอ
ล่าสุดเป็นแฟนลูกกูแล้ว
แดกแต่ตัวตึงมา
เออ
เออกี่คนกี่ใบ
ก่อนหน้านั้นจีด่าก่อน
อ่าเจ็ดหนึ่งใบ
อ๋อ อีขวัญจะได้แฟนตอน ไหน
มือสั่นไม่ได้อีดอก สามวัน
สามชาติ
เฮียนะ ไม่ไม่มีเลย ไม่อาจจะแบบสามเดือนแล้วก็แบบหยุด
อันนี้แบบ เจอ หยุดที่คนนี้
เออ หยุดที่คนนี้
ทำ
ไม่
หยุด
เสียง
อาจจะเป็นแบบว่าคนที่สามหรือเปล่าเราต้องเจอคนแรกก่อน
อ๋อเหรอมึงมี
คนแรกก่อน
คนแรก
อ๋อ
ต้องเจอคนแรกก่อนแล้วคนสองคนสามคนสามก็จะหยุดที่คนนี้เลย
ไม่ ไม่แน่คนที่สามที่หมายถึงก็คือทั้งชีวิตมึงอะคนที่สาม
เออ ผ่านมาแล้ว
สามคนผ่านไปแล้วเหรออาจจะวนกลับที่คนนี้แหละ
ก็คนที่สามแล้วขอใบขอใบขยายเพิ่มหน่อยค่ะ
ขอไปขยาย
กำลังจะคนที่สี่ว่ะ
ไม่ขยายเพิ่ม
ดูด้วย
เออ
เจ็ด
เสร็จ
อะไรอ่ะ
คุณป่านว่าถึง
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ยับ
ยับไหม ยับไหม เจ็ดยับเลยเหรอ
ต้องเรียนกัน
ถ้าถ้าจะยับขนาดนี้ต้องแต่งด้วยนะคะ
เออไม่งั้นมีแต่งเมื่อไหร่
ไหนแล้ว
เออ
เอออาจจะเป็นคนที่สามหรือเปล่า
ได้แต่ง คนที่สองแล้วก็จะได้แต่งหลังจากที่เย็ดกันเจ็ดครั้ง
ภายในเจ็ดปีเหรอ เจ็ดครั้งด้วย เจ็ดครั้งครั้งที่เจ็ดท้องไง
เจ็ดเจ็ดครั้งหรือว่า
ก็เลยต้องเอา
เจ็ดครั้งหมายถึงว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาเรียกว่าอะไรเจ็ด
หน้าเจ็ดหลังเจ็ด
หมายถึงเจ็ดยักษ์เหรอ
เจ็ดคำทั้ง ทั้งทั้งชีวิตหรือว่า
ไม่ใช่
เนอะ
อีสัตว์
ปวดหัวเลย
หมายถึงว่าเจ็ดครั้งแบบว่า ครั้งหนึ่งหลายรอบหรือเปล่าแบบว่าเจ็ดรอบหรือว่า
อ๋อ ไม่แน่ก็อาจจะเจอแบบลองเลยแล้วทีนี้ก็ถูกใจแต่งเลย อยู่ที่คนนี้
ใช่อยู่ที่คนนี้เพราะว่ายับ
กูอยากเล่นอูโน่แล้วอ่ะ เลยเลยไปเปื่อยมากเลยอ่ะอ่าอาจจะมาแล้วเดี๋ยวอูโน่กันนะ
ชาไทยแต่กูใส่เกล็ดช็อกโกแลตไปแล้ว
รอกินด้วยกันดิ เอาไปแช่ก่อนได้ปะ
เราลองกินด้วยกัน กินก่อนเลยว่าเดี๋ยวเจ็บ
พอหมอผี
มันไม่ไม่รู้จะแช่
เย้
มีแค่ชาเขียวใช่ปะ
อุ้ยมีชูก้า
เหลือชาไทยเหลือชาไทย
ถ่ายให้ด้วยนะ
อันนี้เอาไปเลยฉันไม่กินชาเขียว
ผิดมันพูดแล้ว มันพูดว่าอะไรไม่รู้
แบตหมดแล้วมันเติมชาร์จแบตนะ
เปิดกล้องแล้ว
อร่อยแต่ไม่พูดเพราะว่าอร่อยมาก มึงแต่อร่อยจริง
อ่า
มึงต้อง react อย่างนี้
อืม เป็น
กินปุ๊บ อร่อยจนทุกคนฟัง
อร่อยจนปวดหัว
เอาไปเอาไป
ไปค่ะสาวเสิร์ฟ
นะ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 
โอ้ยครีมอร่อยอ่ะ เจนกูคือครีมกลับได้ไหม
ปี
กินให้มันเรียกินให้มันแล้วซะ
เขาไม่ให้เสียง ป๋องมาแม่
อะไร ทำไมอันแรกมาสวย
มากินแล้วมากินแล้ว
A few moments later.
แล้วที่แล้วไงเอา
สวัสดีค่ะ
ลูกจะมีลูก
ตอนนี้นะคะ บรรยากาศคึกคักนะคะ เราก็อยู่ที่ร้านเดบริดบริดบริดซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเราที่แท้จริง นี่นะคะเป็นเจ้าของร้านนะคะ
ของ
แต่ว่าเนื่องในโอกาสที่บ้านโก ได้มาเยือนอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราก็เลยมีของขวัญขึ้นร้านใหม่ให้เพื่อน
ร้านใหม่
ร้านด้วย เหมือนโจร
ใช่
เอ
อ่ะ
เออ
อ
เอาเอาตรงตรงนี้ดีกว่า
เออ
แล้วดูสภาพกูป้าแต่งตัวเหมือนกันเลย
อ่ แชร์ภาพนะคะแชร์ภาพเออ
อันนี้กล้องเฉยๆหรือว่าบูอะไรคะ
กล้องเฉย
ด้วยอะไรด้วยเออโอเค ต่อไปเป็นวินาทีประวัติศาสตร์นะคะ
ๆเย้
เอาเหรียญด้านเลยเหรอเดี๋ยวเอาเหรียญด้านเลยเหรอ
เอ้าแล้วพี่กี้ไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
มันมีตั้งสอง
กูเพิ่งให้อยู่ในนี่ปะ
คุณคะ
ไม่มี
ฮะ
ขนม
นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสมานาน
ไม่มี
ทำอะไรกินมั่งเนี่ย
นี่ค่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
เลย
แล้วแล้วเดี๋ยวไฟก็จะลุก
มาค่ะ
อุ๊ย
ถ้วยจานได้หรือยัง ถ้วยจานยายเอาในห้องนั้นเหรอ
หนูซื้อจานกระดาษมาอยู่แล้ว
โอ้ซื้อมาทำไมมีอยู่ในห้องนั้นก็มีจานกระดาษ
เดี๋ยวขอ
อยู่ในตู้อ่ะ
เดี๋ยวเอาแค่ความ
ไม่
อ่ะเอาหมูลง
ให้ล้างก็เอาในห้องนั้นมันไม่ได้ล้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยกันล้างค่ะยาย
ว้าวหมายถึงว่ายังยังไม่ได้ล้างในเวลาจะมาใช้
อ๋อแต่มาใช้
เอาให้
ล้างออก
นี้นี้ใช้ทุกวัน
จานเขาเยอะจริงมากจานเขาเยอะ
จานเยอะ
เป็นจะหนาวไหมลูก
ตอนนี้ร้อนมาก
ทิปทิป
อร่อย
เห็นใช่ไหมกล้องจับไปใช่ไหมกล้องจับไปใช่ไหม
แอบแซบ
กล้องจับไปใช่ไหม
มีคนแอบแซบค่ะ
แอบแซ่บค่ะคุณตำรวจ
โทรศัพท์ใครอะตัวกลาง
เอาไว้เช็คอะไรก็ได้นะ
ไป
เบี่ยงขนาด
เอา นี่ เห็นว่าปอน
มันจะได้สวย
เนี่ยมันไม่ติดมันอร่อยนะ
สวยเลย
มันไม่ สกลนครขอทำกัน มันไม่ติดแต่มันฟง
แม่นี้ด้วยดิ
อันนี้ด้วยเหรอ
มุมมุมโคตรเหี้ยมุมนี้
ว้า สาว
อะไรนะ
ขม
อันนี้อะไรมือที่สามนี่เขามาแจกอะไรอะไร
หิว เอามาแทกเพราะอะไร
หิว
เขาเลิกกันแล้วค่ะ
เราจะคบกันตอนไหน
อะไรวะ
อยากคบกันตอนไหน
อีป้าขวัญ
แปลกๆอะกลุ่มเนี้ย
ก็ชอบชอบมายืนขัดขัดขัดซีน